ซากิครับเสิร์ฟมา บอลแรกไม่ค่อยดีต้อง under ครับ สามเมตรหลังเคาะโอ้ แต่แก้ไขดีเหลือเกินครับ โอ้โหครับ โอ้จังหวะนี้ครับบอลไม่น่าจะเป็นคะแนนได้ครับแต่ทำดีเหลือเกินครับสำหรับผู้เล่นมือซ้ายนะครับของทาง Nakhonratchasima คิวมินซีบีซีครับ
คือขึ้นไปอ่ะเห็นแล้วนะคะว่าตรงนั้นมีที่ว่าง
อย่างไงครับยกมาทีนัจจะยกให้สุทัศตา ยังลองไม่ได้ครับให้อีกทีครับพัชยาโอ้สองคะแนนต่อเนื่องครับพัชยาพลธรรม
ถือว่าลง
เดี๋ยวว่าลงมาแล้วใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะถือว่าเปลี่ยนจังหวะได้ดีเลยนะคะ
โอ้โหแล้วตีใส่บล็อกของอนันตสิยาด้วยนะครับ สุทัศตาเชื้อผู้หลิมครับเสิร์ฟมาบอลแรกไม่ค่อยดีครับต้องวิ่งเซตโอกาสของปพัชยาโอ้ยเนี่ยครับเซตหนึ่งเซตสอง มีโฮแมนครับ เนี่ยพอมาถึงเซตสามปพัชยาครับเนี่ยโอ้โห
คือเหมือนกับทางตัวบล็อกเนี่ยต้องจับจังหวะใหม่อะนะคะ
ยกหัวเสามานี่ครับยังอยู่ปพัชยา ต่อบอลมาสามเมตร โอกาสของไดมอนด์ฟูดครับ กติกา ยังลองไม่ได้ครับ โอกาสของอนาเตซิยาเคาะมา ยกโค้งหลังนี่ครับโอ้ ก็ยังคงเป็นคะแนนของปพัชยาครับ ที่ทำได้ดีเหลือเกินครับ
เป็นการตีบอลจากโค้งหลังนะคะด้วยมือซ้ายนะคะ ลูดบล็อกของไดมอนด์ฟูดลงไปค่ะ
ปพัชยาสิริมาเสิร์ฟ บอลแรกกติกาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องตีเองครับโอ้ โอ้แล้วตีเองก็ติดบล็อกของปพัชยาอีกทีครับโอ้
คือลูกนี้นี่น่าจะไหลเข้าบล็อกพอดีนะคะ
โอ้โหเนี่ยครับ
ตีหลุดยากค่ะลูกนี้
โอ้โหเรียกว่า